วันนี้ไปปั่นจักรยานไปกินข้าว หมูกระทะนอกสถานที่ ริมแม่น้ำ
ว่าไอ้เหี้ยสงสัย
ปั่นไฟฟ้ากันทั้งหมด ว้า เฮ้ป้าป้า เฮ้มินเติน
ไอ้แก้วกูได้มาปะ
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเลย
เอาไหม อ่าเบลล่านั่งนู่น เบลล่านั่งกับอ้น อ่าโอ้ สุดยอดครับปะ กินอยู่บ้านดีๆไม่กิน
รถไอ้เต้
<laughs> กินอยู่บ้านดีๆไม่กินกันนะคะ
ไข่ ของ
ต้อง หอบของไปกิน เออเห็นแล้ว ไปเลย ไป เฮ้ ไปเลยครับ ปั่นอีก ห้าหรือสิบนาทีก็ถึง แล้วนะจ๊ะ แล้วนะจ๊ะ นั่งตรงนี้กันว้าว ก่อไฟ
เบ็ดอยู่ไหนอะอาม
ไม่ใช่ในรถเหรอ
ในรถอะ
อ้วน
รถ บังลูก
ทำอะไรกัน ทำอะไรกันจ๊ะ
Han trampar i vattnet.
โอ้ยระวัง
Det är som, det är inte så djupt så.
ระวังนะลูกเดี๋ยวตกน้ำกันนะ
Mm.
หือ
Här finns det land.
หือระวังมินตันชิกติก
Titta.
มินตันทิ้งเลยอันนั้นทิ้ง ทิ้งเลย ทิ้ง มันอิ่วแล้วมันโดนน้ำแล้ว
Får jag?
ให้ดันเต้ทิ้งอุ้ย
Ja, det var bra faktiskt.
เดี๋ยว
Tänk om en fisk kommer och äter den.
อืมกินคริส กินกูดิสละ อืม ระวังนะคะ ตกน้ำนะ เล่นมีอะไรมาให้ดู คืออะไร
Eh, hoj, eller?
หอหอย
Eller?
อืม
มันมีด้วย
มันมีตัวด้วยอุ้ยเอาไปปล่อยไป
อืม
อืม
Jag kommer tillbaka till museet.
อ่ะ ไหนไอแอนดูด้วย ไหนอะ ระวังนะลูก
เปล่า
อีกแล้ว เราให้อีกแล้วบ่เหรอเราให้อีกแล้ว ย่างก่อนย่าง เนื้อ ย่างลงไง
เนื้อโรงแรม
มากินกลางป่าไหม
ที่เอาแล้วนี่
น้ำจิ้ม ไปไป เฮ้ย หมูตะตะ
Kaka.
หมูกระทะ พูดดิมินตาพูดดิ
Kaka.
เออมีกากาด้วยใช่ไหม
ไหว
มินตาแค่กินเหรอ
จะวางกับพื้นก็กระไรอยู่แล้ว
อื มอร่อยไหม มินตาอร่อยไหมคะ อืม อืม แซ่บ
ใส่ดูใครแล้วป่านนี้ไม่ตอบเลย
หมูกระทะในป่า
โอ้ยางติดปาก
เออเป็นพ่อครัว
หมูกระทะในป่านะจ๊ะ
นะเป็นพ่อครัว ไอ้แต้มเทศเนี่ย
ตัวเอง
จ่อยเลย
เอาของเล่นให้เขาก็ได้นะ
Sorry
ที่นั่งมันอะไรใช่ไหมเอาออกที่รัก
เบลล่า เบลล่ากูจะออกละ
ใช่เนื้อถ้าสุกมากมันจะไม่อร่อยนะ
เออเนื้อมันจะเหนียว
อืมพวกสูหิว
ย่างเลยค่
ไม่จริงๆไม่อ
ไม่เนื้อ
ะ
ร่อยจริง
มันจะเหนียวเนื้อ
แต่พวกสูเอียฉันไม่แต่
กินก่อนอิ่มก่อนนะเว้ย
เอออิ่มกันก่อนเลยเดี๋ยวกู
เอ้ยอิ่มก่อนเลยเดี๋ยวตามหลัง
เดี๋ยวกูกินทีหลัง อ่า
ที่กูบอกว่า กินก่อน
เป็นไงจ๊ะ อิ่มยัง <laughs> ยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะ เบลล่าเธอนอนแล้วเหรอ โอ้ย เป็นไงไอ้หำ
ทำไมกูติดเปียกน้ำงั้นล่ะ
มีน้ำจิ้มป่ะ
เป็นไงดันเต้
มีอยู่แบบ
ได้ได้ไหมหอยอ่ะ
แก้ไหมอ่ะ เอาไหม
Har du fisk?
พาสต้าไหม
Just det, du har fiskespö!
อืม ช
เอาเนี่ย
ิวๆวันนี้ อยู่กับพ่อ